สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ในที่สุดนะครับพญาเหยี่ยวรุ่นใหม่อย่าง All New Suzuki Hayabusa ก็กลับมาโลดแล่นในวงการมอเตอร์ไซค์อีกครั้ง ซึ่งครั้งหนึ่งมันเคยขึ้นชื่อว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่เร็วที่สุดในโลก โดยการกลับมาครั้งนี้มันได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด แต่ยังคงรักษาเอกลักษณ์และจิตวิญญาณของตระกูลฮายาบุสะไว้ได้อย่างเต็มเปี่ยม ทางด้านงานดีไซน์ภายนอกของตัวรถนั้น All New Suzuki Hayabusa ยังคงมาในแนวทาง Superbike แบบ Full Fairing มีการเดินเส้นสายของตัวรถที่กระชับมากขึ้น แต่รายละเอียดหลาย ๆ อย่างยังคงบ่งบอกเราอย่างชัดเจนว่ามันคือฮายาบุสะในตำนาน ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบไฟด้านหน้า แฟริงรอบ ๆ คัน ครอบท้ายและก็ส่วนอื่น ๆ นะครับ แต่ก็มีการปรับการทำแอโรไดนามิกให้ยอดเยี่ยมขึ้นกว่าเดิมด้วย ตัวเครื่องยนต์นั้นจะมาในพิกัด 1,340 ซีซี แบบ 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft ขนาดกระบอกสูบคูณช่วงชักจะอยู่ที่ 81 คูณ 65 มิลลิเมตร แบบ 4 จังหวะนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดที่ 187.7 bhp ที่ 9,700 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 150 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาที ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ 6 สปีด สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 299 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งความจริงแล้วนะครับ เครื่องยนต์สเปคนี้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่านี้อย่างแน่นอน แต่มันได้ถูกจำกัดไว้จากทางผู้ผลิต ส่วนความจุถังน้ำมันนั้นจะอยู่ที่ 20 ลิตรด้วยกันครับ ทางด้านฟีเจอร์ของตัวรถ All New Suzuki Hayabusa ได้รับการออกแบบหัวฉีดแบบใหม่ เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพของอัตราเร่งในย่านความเร็วต้นถึงกลางให้ดียิ่งขึ้นกว่าโฉมก่อนหน้านี้ ทำงานร่วมกับคันเร่งไฟฟ้า Ride by Wire และมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ที่หลากหลายอย่าง SDMS Suzuki Drive Mode Selector ที่จะแยกการควบคุมค่าของอัตราเร่ง แรงฉุด Engine Brake การควบคุมล้อและอื่นๆนะครับ ซึ่งผู้ใช้งานยังสามารถกำหนดได้เองแบบ custom ด้วย ทางด้านหน้าจอแสดงผลนั้นตัวรถรุ่นนี้จะเป็นแบบ TFT แบบสีขนาดใหญ่ แต่ตัววัดรอบและวัดความเร็วยังคงเป็นแบบอนาล็อก ซึ่งเชื่อว่าผู้ใช้งานหลายๆ คนน่าจะยังคงชื่นชอบในรูปแบบนี้ โดยผสมผสานกับหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลสำหรับการแจ้งค่าอื่นๆ นอกเหนือไปจากนี้ด้วยครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีการติดตั้ง IMU มาให้แบบ 6 แกนนะครับ ระบบ ABS ขณะเข้าโค้ง ที่จะสามารถตั้งค่าได้หลายระดับ ระบบ Cruise Control ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบควบคุมการเบรก ระบบป้องกันล้อหลังยก ระบบควบคุมรถขณะขึ้นเนิน ถึงแม้ว่าตัวรถจะยังคงใช้แชสซีในรูปแบบเดิมนะครับ แต่ตัว subframe จะได้รับการปรับปรุงกันใหม่ ให้มีน้ำหนักที่ลดลงถึง 700 กรัมด้วยกัน ระบบกันสะเทือนด้านหน้านั้นจะเป็นแบบหัวกลับของ KYB ขนาด 43 มิลลิเมตร ปั๊มเบรกของ Brembo สลับจับกับดิสเบรกด้านหน้าขนาด 320 มิลลิเมตร ซึ่งกว้างขึ้นกว่าเดิมถึง 10 มิลลิเมตรด้วยกันนะครับ และมีการปรับปรุงการระบายความร้อนให้ดีขึ้นด้วย All New Suzuki Hayabusa เปิดราคามาอยู่ที่ประมาณ 680,000 บาทเมื่อแปลงเป็นเงินไทยนะครับ คาดการณ์ว่าในประเทศไทยเราจะมีการเปิดตัวกันในช่วงปีนี้ด้วย แต่จะเป็นเมื่อไหร่นั้นจะต้องมารอติดตามกันต่อไปครับ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส